สวัสดีครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน คลิปนี้พันเก้าสมุนไพรมาพร้อมกับลมหนาวครับ ยามที่ลมหนาวมาคราใด ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สบาย ลมหนาวมา อากาศเปลี่ยน ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายได้ครับ ไม่ว่าจะปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้ ไอ หรือว่ามีอาการเจ็บคอ วันนี้พันเก้าสมุนไพรมีสมุนไพรมาแนะนำครับ เป็นสมุนไพรที่หมอยาพื้นบ้านใช้กันมาอย่างยาวนานและแพร่หลายครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ฮิตติดชาร์ตใน สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ ซึ่ง สองสาม ปีที่ผ่านมาใครๆก็รู้จักและใช้กันครับ อารัมภบทมาซะแบบนี้คิดว่าทุกคนก็คงเดาถูกครับ ว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็คือ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนั่นเองครับ แต่วันนี้พันเก้าสมุนไพรจะมาแนะนำสูตรและวิธีการใช้แบบหมอยาพื้นบ้านนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับฟ้าทลายโจรกันสักหน่อยครับ ฟ้าทลายโจรจะมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างกันไปครับ เช่นฟ้าทลาย น้ำลายพังพร สามสิบดี เขยตายยายคลุม หญ้ากันงู ฟ้าสถาน เมฆละลาย ฟ้าสาง ขุนโจรห้าร้อยเป็นต้นครับจัดเป็นพืชล้มลุกครับ สูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ลำต้นจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่กิ่งก้านมาก ทุกส่วนของต้นจะมีรสขมครับ โดยจะพบได้ทั่วไปครับ ทั้งในไทย ลาว กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม จีน รวมไปถึงหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนครับ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวครับ แผ่นใบจะมีสีเขียวเข้มเป็นมันลักษณะใบจะรียาว ปลายใบแหลมครับ ดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง หรือว่าตามซอกใบครับ ดอกจะมีขนาดเล็กสีขาว โดยจะมีดอกย่อย กลีบดอกก็จะมีสีขาว โคนกลีบจะติดกัน ปลายแยกออกเป็นสองปาก ปากบนจะมีสามกลีบ ส่วนปากล่างจะมีสองกลีบครับ ผลของฟ้าทลายโจรจะมีลักษณะเป็นฝักครับโดยลักษณะก็จะคล้ายกับฝักต้อยติ่ง ฝักอ่อนก็จะมีสีเขียว เมื่อแก่ก็จะมีสีน้ำตาลแดงแล้วก็แตกได้ครับ ภายในฝักจะมีเมล็ดสีน้ำตาลอ่อนจำนวนมาก เรามาดูข้อมูลทางเภสัชวิทยาของฟ้าทลายโจรกันครับ สมุนไพรฟ้าทลายโจรจะมีสารที่ออกฤทธิ์ทางยาอยู่สามชนิดครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือสารแอนโดรกาโฟไลท์ ชนิดที่สองจะเป็นสารนีโอแอนโดรกาโฟไลต์ และชนิดที่สามก็คือสารโฟทีนดีออกซีแอนโดรกาโฟไลต์ โดยส่วนที่นำมาทำเป็นยาสมุนไพรก็จะได้แก่ใบสด ใบแห้ง แล้วก็ทั้งต้นครับ โดยจะเก็บมาเมื่ออายุ สามถึงห้า เดือน หรือเก็บมาก่อนที่จะมีดอกครับ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณ สูตร และวิธีการใช้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันครับ ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย กระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกาย รวมไปถึงช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ให้จับทำลายเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้นครับ คุณสมบัตินี้ก็จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งครับ รวมไปถึงมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจครับ สรรพคุณโดยทั่วไปของฟ้าทะลายโจรก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือแก้ไข้ทั่วๆไปครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวตัวร้อน แก้ไข้แก้ไอ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่แบบนี้เป็นต้นครับ ประเภทที่สองก็จะเป็นการแก้อักเสบ เช่นการเจ็บคอ คออักเสบ ไอ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ ช่วยขับเสมหะ รักษาแผลอักเสบติดเชื้อ รักษาโรคผิวหนังที่ติดเชื้อ ฝี เป็นต้นครับ ประเภทที่สามก็จะเป็นประเภทของการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารครับ ประเภทที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย บิด แก้กระเพาะและลำไส้อักเสบแบบนี้เป็นต้นครับ ประเภทที่สี่ก็จะใช้เป็นยาที่ช่วยให้เจริญอาหารครับ ต่อไปนี้จะเป็นตำรับยาและวิธีการใช้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรแบบหมอยาพื้นบ้านครับ แก้อาการไข้ทั่วๆไป อาการไอปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้ ไข้หวัด หรือว่าไข้หวัดใหญ่ วิธีการง่ายสุดที่หมอยาพื้นบ้านใช้ก็คือนำมาต้มกิน หรือว่าทำเป็นยาชงครับ โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ให้ใช้ใบและกิ่งสดหนึ่งกำมือนำมาต้มน้ำดื่มก่อนอาหาร วันละสองครั้งเช้าเย็น หรือว่าเวลามีอาการครับ แต่ถ้าใช้เป็นยาชง วิธีการก็คือให้ใช้ใบสดประมาณ ห้าถึงสิบ ใบครับ แล้วแต่ใครจะชอบขมมากขมน้อย นำมาใส่ในแก้วแบบที่เราชงกาแฟกันครับ เติมน้ำร้อนเดือดๆลงไป ให้เกือบเต็มแก้ว แล้วปิดฝาไว้ประมาณ สามสิบ นาที หรือพอให้ยาอุ่นครับ แล้วดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว สามถึงสี่ ครั้งต่อวันก่อนอาหาร และก่อนนอนครับ ก็จะเป็นการใช้สรรพคุณยาที่ช่วยให้เจริญอาหารอีกทาง รวมไปถึงสูตรและวิธีการนี้ก็ยังใช้แก้อาการอักเสบ เช่นอาการเจ็บคอ อาการคออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือระบบทางเดินหายใจอักเสบ แต่ก็มีวิธีที่หมอยาพื้นบ้านใช้ได้ดีกว่าวิธีการนี้ครับ แก้อาการระบบทางเดินหายใจอักเสบ แก้เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ รวมไปถึงการขับเสมหะ วิธีการที่หมอยาพื้นบ้านใช้กันมานาน และใช้กันอย่างได้ผลก็คือ การใช้ยาผงสูดดม และการทำเป็นยาลูกกลอนครับ การใช้ยาผงก็โดยการนำใบสดมาล้างให้สะอาด ผึ่งไว้ในที่ร่มให้ลมโกรกให้แห้งครับ ห้ามตากแดดเด็ดขาด เมื่อแห้งแล้วก็ให้บดเป็นผงให้ละเอียด วิธีการใช้ยาผงสูดดมก็คือ นำยาผงที่บดละเอียดแล้ว ใส่ลงไปในขวดหรือกล่องยาครับ ปิดฝา แล้วเขย่าแรงๆ เปิดฝาออก ผงยาก็จะเป็นควันลอยออกมา แล้วสูดดมควันนั้นเข้าไปครับ ผงยาก็จะไปติดที่ระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นจมูก หลอดลม ลำคอ ก็จะทำให้ยาออกฤทธิ์ในบริเวณที่ยาไปติดได้โดยตรง ตัวยาก็จะช่วยฆ่าเชื้อที่ทำให้เจ็บคอ ที่ทำให้คออักเสบ ทางวิธีการนี้ยังช่วยฆ่าเชื้อในจมูกได้ด้วยครับ การใช้แบบยาลูกกลอน นำผงยาที่บดให้ละเอียดแล้ว มาปั้นผสมกับน้ำผึ้งหรือมะนาวเชื่อมครับ โดยขนาดให้เท่ากับเมล็ดถั่วเหลืองครับ แล้วนำไปผึ่งลมให้แห้ง รับประทานครั้งละ สี่ถึงสิบ เม็ด วันละ สามถึงสี่ ครั้งก่อนอาหารและก่อนนอนครับ แก้อาการอักเสบของแผลติดเชื้อหรือฝี นอกจากจะรับประทานด้วยวิธีการข้างต้นแล้ว วิธีการที่ได้ผลดีและหมอยาพื้นบ้านใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือทำเป็นยาทาครับ การทำเป็นยาทาของหมอยาพื้นบ้านก็คือ การนำผงยาไปใส่ขวดดองเหล้าขาวครับ หรือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของเหล้าขาว ก็ให้ใช้เอทิลแอลกอฮอล์ครับ โดยให้แช่ผงยาในเหล้าขาว หรือเอทิลแอลกอฮอล์ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับ โดยทุกวันให้มาเขย่าขวดวันละครั้งครับ เมื่อครบ เจ็ดถึงสิบ วัน ก็สามารถใช้ยานำมาทาบาดแผลหรือว่าฝีได้ครับ หรืออาจจะกรองเอาแต่น้ำยาใส่ขวดเอาไว้ ใช้ดื่มแก้อาการอื่นๆก็ได้เช่นกันครับ แก้อาการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร พวกบิด ท้องเดิน ท้องเสีย ปวดท้อง ก็ให้ใช้ทั้งต้นของฟ้าทะลายโจร ผึ่งลมให้แห้ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วใช้ประมาณหนึ่งกำมือ ต้มเอาน้ำดื่มตลอดทั้งวัน โดยให้ดื่มต่างน้ำครับ แก้อาการบิด ลำไส้อักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบอีกทางก็คือ นำยาผงที่ดองเหล้ามารับประทานครับ โดยให้รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ วันละ สามถึงสี่ ครั้งก่อนอาหาร และก่อนนอนครับ หรือจะใช้ยาลูกกลอนก็ได้เช่นกัน โดยให้กินครั้งละ สี่ถึงสิบ เม็ดครับ วันละ สามถึงสี่ ครั้ง ก่อนอาหารและก่อนนอนเช่นกันครับ นี่คือวิธีการใช้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรของหมอยาพื้นบ้านครับ เป็นวิธีการที่สืบทอดและใช้กันมาช้านานครับ ตอนนี้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนำมาทำเป็นแคปซูลให้รับประทานกันได้ง่ายขึ้นและได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลาย ทั้งมีสรรพคุณดีในการรักษาโรคระบบทางเดินหายใจที่เราทราบกันดีครับ อย่างไรก็ตามการใช้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรจะต้องศึกษาให้เข้าใจด้วยนะครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมในนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ